Roithai Idea
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับน้ำฝนสวงสุดานะคะ ในรอยไทยไอเดียค่ะ กับภารกิจเมนูเด็ดเสร็จทันเวลา วันนี้เนี่ยนะคะ ฝนมีสลัดปลาหมึกรสเผ็ดกับผักร็อกเก็ตมาฝากค่ะ ดูจากส่วนผสมแล้วนะคะ มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเลย เราจะเริ่มจากรอยไทยแกงเผ็ดแดงค่ะ ฝนจะเทหมดกล่องเลยนะคะ ใช้กล่องเล็กก็พอค่ะ เสร็จแล้วฝนก็จะใส่ปลาหมึกนะคะ แต่ด้วยความเป็นปลาหมึกค่ะจะมีกลิ่นคาวสักนิดนึง ฝนก็จะใส่พริกไทยเยอะหน่อย ก่อนที่เราจะเอาปลาหมึกมาย่างเนี่ยนะคะ เราควรจะเติมน้ำมันมะกอกนะคะ เข้าไป เอาละค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ฝนก็ จะนำปลาหมึกที่เราหมักเอาไว้นะคะ ย่าง ปลาหมึกสุกแล้ว เพราะว่าสุกมากไปอาจจะเหนียวได้นะคะ ฝนว่า เราไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะวางเมลอนนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว โอ้เป็นไงคะสำหรับผักสลัดที่มาอยู่กันกับแกงได้อย่างลงตัวน่าทานมากเลย ครั้งหน้านะคะ เราจะมีเมนูเก๋ๆอะไร อย่าลืมติดตามได้ในรอยไทยไอเดีย อย่าพลาดนะคะ
Ampolfood.